ทะเลแหละ
ทะเลแหละ นี่ฉันคนนี้ต้องออกมาข้างนอกเหรอเนี่ย แถมยังเป็นชุดว่ายน้ำอีกด้วย
มานี่เดี๋ยวช่วยจัดชุดนะ
ทะเลยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ตอนที่ 57 มาเฮโร่กับการพักผ่อนที่ทะเล ครึ่งแรก
เอาสัมภาระของทุกคนรวมไว้ตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ ชุดว่ายน้ำเนี่ย สวมแล้วไม่สบายใจเลยอ่ะ
เอ๋มารู้สึกตอนนี้เนี่ยนะ
ดีกว่าชุดว่ายน้ำโรงเรียนก็จริง แต่ตอนของขึ้นก็กลัวว่าจะถูกเห็นน่ะ
อ๋อ เรื่องนั้น ไม่เป็นไรค่ะ เตรียมยามาเพียบพร้อมเลยล่ะค่ะ แถมครั้งนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะ มีการปรับส่วนผสมนิดหน่อยนะ
อ้า เอ๊ะ เมียวจังอบอุ่นทรงพลังสุดๆเลย
ลองใส่เดินเล่นมาแล้วจ้า อะ ท้าเด็กบอต้นซะงั้น ติดตั้งฐานทัพเรียบร้อย เอาล่ะทุกคนไปเล่นกันเถอะ
เน่จังไม่ไปด้วยเหรอ
ฉันจะอาบแดดนะ เอาโมมิจิทาน้ำมันให้หน่อยสิ ช่วยไม่ได้นะคะ อะ
ฮะ
ช่างเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ฉันก็อาบแดดด้วยดีไหมนะ
รู้สึกไม่เห็นด้วยแปลกๆ
โหดร้ายอ่ะ
หนีกันเถอะ เอาล่ะโมมิจิ มาแข่งดำน้ำถึงฝั่งโน้นกันเถอะ
ได้สิ
สายกีฬาเหมือนเคยเลยนะ
เรามาเล่นอะไรสบายๆดีกว่าจ้า เริ่มแล้วนะ นี่แน่
ฮะ มีบอลตั้ง3ลูกแน่
เป็นอะไรไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะ หลุดเหรอ
รีบหากันเถอะนะ
<laughs> ชนะอีกแล้ว
แพ้อีกแล้วอ่ะฮะ
เล่นน้ำอันตราย เล่นอยู่ริมชายหาดดีกว่า
นั่นสินะคะ นายุตันว่ายน้ำไม่เป็นด้วยสินะ ยืมห่วงยางมาเล่นด้วยล่ะ
ถ้าเป็นอันนี้คงเล่นด้วยกันได้แหละ โอ้กล้วย
ฉันขึ้นด้วย
แบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย
แบบนี้ไม่จมหรอกค่ะ
เอาล่ะต่อไปก็ตีเท้าไปมานะ มานี่สิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ว้า นายตาน
ไหวไหม เหนื่อยมากเลยค่ะ
ดีจังนะที่ปลอดภัยนะ ไปพักที่ฐานทัพก่อนนะ
ไปด้วยไหม ไปดีมาดีล่ะ ไปดื่มน้ำแป๊บค่ะ สภาพนั้นคงไม่น่าเป็นห่วงหรอกเนาะ โล่งอกจ้า
เอาล่ะ งั้นว่าอีกรอบละกันนะ แข็งแรงจังเลยนะ
ฟี เออจะปลุกก็คงไม่ดีค่ะ อ๋อ กระเป๋าฉันมีเครื่องดื่มกำลังเสริมด้วยเหรอ จะว่าไปก็เห็นคุณพี่สาวดื่มประจำเลยค่ะ คงต้องมีส่วนผสมลับซ่อนอยู่แน่เลย ดื่มแล้วนะคะ เอ๊ะ
เฮ้ยเหนื่อยจัง เราก็พักบ้างดีกว่าโอ๊ะเป็นอะไรไปนั่งกอดเข่าอย่างนั้นน่ะ
อะมาฮิโร่ คือว่ามีอะไรอยากให้ดูนะคะ
ให้ดูอะไรเหรอ ฮะ อย่างเบิ่มเลยอะ เอ๊ะยัดอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ะของจริงแฮะ
เอ๊ะหามจังค่ะ
ว้ายขอโทษนะว่าแต่ของจริงสินะ
ความจริงแล้ว
เอ๊ะ ตอนที่ 58 มาฮิโร่กับการพักผ่อนที่ทะเลครึ่งหลังยังไงก็ต้องปรึกษามิฮาริก่อนแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่น
เออ อย่างนี้นี่เองยานั่นไปอยู่ในกระเป๋าของนายุตะจังสินะ ขอโทษนะฉันไม่ทันระวังด้วย
ถ้าเป็นคนอื่นคงเรื่องใหญ่เลยล่ะ
ร่างกายเป็นยังไงบ้างล่ะนอกจากหน้าอกที่โตขึ้นแล้วแล้วก็ ไหล่เล็กลงนะคะส่วนที่ใหญ่นี่ล่ะค่ะที่ลำบากนะอ๋อโล่งอก จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเหรอคะ ไม่หรอกนะยานี้เป็นยาใช้ฉุกเฉินจะออกฤทธิ์ทันทีนะ แล้วก็ออกฤทธิ์แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อย่างเร็วก็1 ชั่วโมงละ
เฮ้ย แค่นี้ก็น่าจะพอปกปิดได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะไปหาที่ซ่อนตัวค่ะ แย่ละกำลังตื่นละรีบเอาผ้าขนหนูปิดตัวก่อนแล้วก็เสื้อนอกคลุมด้วย เผลอหลับไปตอนไหนเนี่ย เอ๊ะทำอะไรอยู่หรอ
เพิ่งตื่นเหรอ เอาละนายตันจังหวะนี้แหละ
เฮ้ย
หิวแล้วค่ะ
หาอะไรทานกันเถอะ
ไป
มียากิโซบะกับข้าวปั้นนะเล่นมาเต็มอิ่มเลยสินะจ๊ะ
ว้าวพูดถึงทะเลก็ต้องโซบะสินะ
นายุจังดูแปลกๆนะ ดูบวมนิดหน่อยนะ
โดนสงสัยหนักเลยล่ะ
ก็อย่าซะขนาดนั้นนี่นา มันแน่นอกรู้สึกอึดอัดจังเลย
เอ๊ะ
ผ้าขนหนูหลุดแล้วค่ะดูบวมๆกว่าเดิมอีกอะ
นายตันอ้วนขึ้นเปล่าอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเธออาซาฮิพูดอะไรนะไม่ควรพูดนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้อง ความจริงแล้วนายตันอ้วนง่ายนะ
เป็นประเภทเดี่ยวอ้วนเดี่ยวผอมนะคะไปวิ่งออกกำลังกายก่อนนะคะลำบากน่าดูเลยนะเนี่ย
ฮะ
แต่ดูเหมือนรอบอกจะขยายด้วยนะคิดไปเองนะทางนี้จะช่วยถ่วงเวลาให้นะช่วยไปดูอาการให้หน่อยสิ
ช่วยไม่ได้นะ
มาถึงตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วค่ะ หน้าอกใหญ่แล้วซ่อนลำบากจังเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ซ่อนใต้น้ำจนกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ เอ๊ะ ลอยได้ด้วยละค่ะ ไม่เคยรู้สึกลอยได้ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ แบบนี้คงต้องว่ายน้ำได้แน่ๆเลยค่ะ
อะเจอแล้ว อย่างนี้นี่เองลงน้ำแล้วค่อยๆคิดสินะ เอ้ย เดี๋ยวนะ นายหยุดตันอย่าทำอะไรบ้าบิ่นสิ
ยังไม่หายโตเลยค่ะ
เฮ้ย ปลอดภัยไหม ตามมาจนได้ ฮะ
อะ
ดึงดัง
ดึงดัง
ความแตกแล้ว ยาหมดฤทธิ์ เอ๊ะ
โอ้
คือว่า นี่นะ
มันคือมายากลค่ะ อ๋อ
ฮะ
อะไรการตกใจหมดเลย
ก็ว่าทำไมแปลกๆอ่ะ เอ๊ะ แค่นั้นก็เชื่อแล้วเหรอ เหนื่อยไปทำไมล่ะเนี่ย
ดูเหมือนจะทันเวลาพอดีเลยนะ
ก็นะ รู้สึกว่าถ้าช้างน้อยของฉันงอกขึ้นมา ก็ไม่น่าจะความแตกแล
เรื่องนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
วันต่อมา
ยานี่เนี่ย ผู้หญิงดื่มก็จะมีผลข้างเคียงอย่างนั้นสินะ ขอลองเพื่อความแน่ใจหน่อยละกัน ว้าว
ฮะ
อะ อย่าเงียบสิ
โปรดติดตามตอนต่อไป